ทำเองสวัสดีครับ ขอบคุณหลายด้วยครับผม ทักทายกันตามสบายเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณเจขอบคุณครับผม หนาว ลม อากาศ โอ้ ลมเดี๋ยวเย็นจะเย็นหน่อย เดี๋ยวไปนั่งตากแดด ตามสบายเด้อครับผม ไม่ต้องเป่าก็ได้ครับผม ตามสบายครับ เมื่อไหร่เป็นแม่งนอน ฝั่งหนึ่งมันล่มผมผมก็เลยย้ายมาหมองใหม่ ข้างนอกก็มีกันครับผมแต่ว่ามันมันล่มแห้ง ลมมันแห้งสุดเรื่องงานก็บอกมาย้ายมึงล่มที่เก่า บังบังล่มที่ตัว ล่มเขาไม่ได้ ที่ทางคุณแม่ เมื่อไหร่แม่งนอนให้เบิ่งแบบล่มเอียงบน ร่มเย็นครับ <laughs> มันเอาเลยจ้าอาบน้ำอยู่ อยู่นี่อยู่นี่สิบ สิบเก้าองศาครับผม เป็นหนึ่งคุณจิตตินาเพิ่นบอกว่าอยู่อยู่กรุงเทพกับสิบเก้าองศาอยู่ หนาว ขอบคุณหลายเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับผม ขอบคุณคุณทำเองขอบคุณสาวบนขอบคุณคุณอาชาครับผม ขอบคุณคุณจิตติธนา ขอบคุณบ่าวน้องนะครับผม บ่าวน้องกันมา โอ้ยน้องมาหน้าหลายคนเลยครับผมจะจำได้เลย เลยกดเลยที่เลย หนาวปวดแล่นโหนกแล่นเก่าแล่นไปตากแดด ไปเอาไว้พิงแดดก่อนหนาว ยังอยู่สาวเฒ่า บ่แม่นเพิ่นเขียนสาวเฒ่าน่ะเจ้าบ่เห็นเจ้ากระเทอบ่ เพิ่นบ่ได้ใส่นี่ ผิด มันบ่แม่นนอหนูเด้น่ะ มันเด้งมันเด้งผิดไป สวัสดีสาวเฒ่านั่นล่ะ หนาวบ่อยู่บ้านหนาวบ่ หนาวบ่ลมแห้งบ่ ขอบคุณหลายเด้อครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวก็ลงแล้วครับผม